สวัสดีครับ ผมเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับ มื้อนี้ก็จะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับ 426 นะครับผม ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ 426 มันเป็นปัญหาหลายอย่างของชาวเกษตรนะครับ เอาไปเฮ็ดแล้วคือฟักทองคือลูกบ่ดีคือเบี้ยว แล้วก็จะเป็นปัญหากันใน ช่วงซื้อขายนะครับ ว่าเฒ่าแก่คือคัดออกหลายนะครับ มันเกิดจากสาเหตุหยังนะครับผม แล้วก็เห็นเพิ่นเฮ็ดเป็นหยังคือได้ราคาดีแท้ ของข่อยก็พันธุ์426คือบ่ได้ราคาคือเพิ่น นี่แหละครับ เป็นข้อโต้แย้งกันมาตลอดนะครับผม ก็คือข้อแตกต่างนะครับ ผู้ที่เพิ่นถามเข้ามานะครับ เพิ่นจะมีข้อค้างคาในใจเพิ่นก็คือว่า ผมอยากถามกลับก่อนว่า 426 ของ คุณนะครับ เฮ็ดได้ถึงกระป๋องละ5ถึง6ตันบ่หรือมี9ตัน10ตันบ่ครับ บ่ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าผู้ที่จะมีข้อแย้งนะก็คือเฮ็ดฟักทอง 426 บางคนน่ะได้แค่ตันกว่าๆ2ตัน3ตันนะครับ 426 นี่4ตันยังบ่อยากผ่านนะครับ จะต่างกับ 050 ที่คลิปก่อนผมลงไปก่อนนะครับ จะต่างกับ 050 บ่ได้นะครับ 050 นี่4ตันกว่าก็ถือว่าผลผลิตโอเคนะครับ แต่ว่า 426 นี่อยู่4ตันนี่บ่อยากงามนะครับ จะหลายแต่เบอร์รองกับเบอร์เศษนะครับ เป็นหยังข้อแตกต่างว่าเนื้อฟักทองคือกันหน่วยฟักทองคือกันราคาคือแตกต่างกันนะครับ ผมอยากย้อนถามลูกสวนว่า ถ้าเกิดว่าเฮาเป็นคนเป็นผู้ไปซื้อมาบริโภค หน่วยงามกับหน่วยบ่งามขายราคาเดียวกันเฮาจะเอาบ่ เฮาก็ต้องเลือกซื้อหน่วยงามครับ ถ้าเป็นราคาเดียวกัน แต่ความแตกต่างปุ๊บนั่นแหละครับ มันก็จะซื้อกันตามเกรดตามนั้นไปแหละครับผม ค่าขนส่งนะครับเฮาซื้อเบอร์ขี้ร้ายไปเอาไปมันขายบ่ได้เบอร์งาม แผงเพิ่นรับไปแล้วเพิ่นก็ต้องบ่เอาครับผม ถ้าไปซื้อเบอร์ขี้ร้ายไปในราคาเดียวกัน10บาทนะครับ เอาไปวางขายมันขายบ่ได้นะครับ ถึง10บาทมันขายบ่ได้นะครับ หลายคนนะครับ จะเช็คว่า ของในสวน5บาท เป็นหยังอยู่แผงคือ10บาท ผมบอกเลยนะครับ มันจะเป็นแนวนั้นแหละครับผม สาเหตุก็คือว่า1การขับเคลื่อน การลงทุนทุกอย่างซ้ำจะฮอดแผง ถ้าไปขายซื้อ5บาทในสวนไปขาย6บาท ขาดทุนแต่บ่ทันได้เฮ็ดหยังนะครับ ก็คือว่า1นะครับ ผมเป็นพ่อค้านะครับ คนกลางนะครับ ผมจะให้นายหน้าอีกนะครับ เป็นผู้ดูแลอีกจ้างไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ แผงจะได้รับนำผมอยู่6ถึง7บาทนะครับ เนี่ยจากต้นทุนอยู่5บาทนะครับ ราคารถแผงไปอีก บาทหนึ่งนะครับ เป็น8บาทนะครับฮอดแผงเพิ่นก็ มีค่าลูกน้องค่าเช่าแผงค่าหยังตกเป็น9บาทนะครับ เพิ่นขาย10บาทหรือ12 13บาท ก็แฮ่งบ่อยากอยู่รอดปานใดนะครับ ถ้าบ่ขายได้ไว1มันจะมีเน่า2ค่าแผงเพิ่นจะเอาทุกมื้อนะครับ บอกให้เลยว่าบางตลาดนะค่าแผง ล็อกละบ่ต่ำกว่า 400-500หรือพันนะครับรายเดือนอีกต่างหากนะครับ นี่แหละครับเป็นเหตุผลของมันครับผม แล้วผมจะมาเว้าต่อนะครับเนาะว่า ข้อดีข้อเสียของเพิ่นเป็นแนวใดนะครับ ข้อดีก็คือมันจะได้ผลผลิตหลาย ต่อไร่นะครับ ลูกมันใหญ่ครับ ข้อเสียก็คือ มันจะเบี้ยวหลายครับตกเกรดหลายถ้าเราเฮ็ดบ่ได้ปุ๋ยบ่ถึงความเข้าใจบ่พอข้อดีมันจะใช้ได้แต่กับคนที่ เพิ่นเก่ง ระดับถือว่าเอิ้นว่ามืออาชีพนะครับก็คือว่าพันธุ์นี่เขาเอิ้นพันธุ์ปราบเซียนนะครับเฮาบ่ทันเป็นเซียนเนาะสิเอามาเฮ็ดคือเพิ่นเฮาเฮ็ดบ่ได้ครับเฮาแค่เฮาทดลองบ่ต้องอยากให้ไปบายบ่อยากให้ไปยุ่งนะครับแล้วเป็นหยังบางเฒ่าแก่คือแนะนำให้เฮ็ดแต่ตัวนี้ หรือว่าบางเฒ่าแก่บ่แนะนำให้เฮ็ด ข้อคิด ความแตกต่างมันต่างกันนะครับ ก็คือ ถ้าเว้ามันจะก็เป็นการพาดพิงนะครับเอาเป็นโดยตัวผมดีกว่า มันจังบ่เป็นการพาดพิงนะครับก็คือผม รู้ว่าลูกสวนคนที่เฮ็ดบ่ได้ผมเป็นห่วงครับ ผมบ่อยากให้เฮ็ด เป็นหยังคือแนะนำให้เฮ็ด050ก็คือว่าถ้าเฮ็ด050แล้วพี่น้องเฮาลงทุนไป มันบ่เบี้ยวหลายบ่ตกเกรดหลายบ่ถูกคัดออกหลายมันก็จะบ่เสียใจ ครับ ถ้าแม่นผมเอาไปให้ทดลองคิดว่ามองคุณว่าจะเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าผมดันเอาให้ไปเฮ็ดดันเฮ็ดออกมาได้มันเป็นข้อดีของผมครับของที่งามมันส่งง่ายตลาดเขาก็รองรับ ครับนี่ล่ะคือหลายเหตุผลของแต่ละคน จะบ่คือกันนะครับ แตกต่างของมันนะครับมันจะเป็นข้อดีของเฒ่าแก่ แต่ว่าข้อเสียของลูกสวน ผม เริ่มมาจากชาวสวนนะครับผมบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮา ได้มาทดลองเป็นหนูทดลองให้ของ ผู้ที่อยู่ ข้ามมาก่อนนะครับสูงก่อนนี่ฮะผมสิเว้าแนวใดศัพท์แนวใดให้มันฟังแล้วมันเป็นการเว้าที่ ถนอมน้ำใจนะครับ คือ ชาวสวนเฮานั่นจะเป็นหนูทดลองของเฒ่าแก่ เพราะหยังครับ ก็คือถ้าเกิดว่าชาวสวนเอาไปเฮ็ดได้ ผมมีแต่ได้เต็มๆนะครับ ก็คือพันธุ์050มันจะน้อยกว่าบางครั้งตลาดขาดเบอร์โบมันจะบ่มีครับมีหน่อยนะครับแต่ผู้เฮ็ดเก่งอีหลีมันก็คือสวยเลยล่ะครับบอกเลยว่า7 8 9 10นี่ผลผลิตต่อตันมันก็หลายแล้วต่อไร่มันหลายแล้วครับต่อกระป๋องน่ะ แต่ว่าตัวนี้นะมันออกมามันจะมีเบอร์งามอย่างเดียวครับเบอร์งามมันสามารถส่งได้ไกล ก็คือของเกรดดีเกรดสูงน่ะ แผงมันก็จะสู้ราคานะครับนี่แหละครับเป็นข้อดีของเพิ่นแต่ว่าผมเป็นห่วงพี่น้องเฮาบ่อยากให้เฮ็ดอยากให้ค่อยลองตัวนี้ไปนะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆส่ำนี้มันก็ถือว่าได้หลายแล้วครับบอกเลยว่าได้หลายบ่เสี่ยงต่อขาดทุน บ่เสี่ยงแก่เบอร์เบี้ยวเบอร์เศษหลายนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาเฮ็ดโอเคเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดได้จริงๆ คนรอบข้างเฮาซอยเฮา หรือว่าเวลาของเฮาพอ มันดูผู้เดียวมันก็ดูบ่ได้ครับ ผัวอยากเฮ็ดเมียขี้ขลาด มันก็ผลผลิตออกมาบ่ได้ เมียดูผัวขี้ขลาดหาเลาะตีไก่หาเลาะเล่นอยู่ สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันก็บ่โอเคนะครับ ผมเลยอยากให้เอาความพร้อม คนที่พร้อมทุกอย่าง แม้แต่เรื่อง ทุนนะครับ หรือว่าคนรอบข้าง ผมยังอยากให้ลง นี่แหละครับเป็นข้อดีเนาะครับเนาะ พอจะ เข้าใจพอสังเกตแล้วนะครับ ว่าเป็นหยัง เหตุผล ของแต่ละพันธุ์แต่ละคนคือเฒ่าแก่บ่อยากให้ลงคือกัน ความคิดของเฒ่าแก่แต่ละ ท่านก็บ่คือกันนะครับ ก็บางคนก็แค่ต้องการทำยอดขายพันธุ์นั้นพันธุ์นี้หรือว่าเฮ็ดตัวนั้นตัวนี้ก็ เรื่องของเจ้าอะเจ้าสิเอาไปเฮ็ดอิหยังก็ช่างขาดทุนบ่รู้อะ ข้อยมี ผลกำไรจากลงเม็ดหลายก็ ทางบริษัททางนั้นทางนี้เพิ่นก็มีสปอนเซอร์มีหยังให้หลายๆอย่างแหละครับผมมันก็มีหลายเหตุผลนะครับ ที่ บางข้อมูลมันก็เปิดเผยบ่ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาเว้าเกี่ยวกับทองสยามที่ว่าต้านไวรัสหรือว่าเป็นกระแสที่มาแรงนะครับ มันแม่นจริงบ่มันส่ำใดจั่งซั้นนะครับ ครับก็คือข้อมูลตัวนี้ก็ตัวใดผิดพลาดไปก็ ขอโทษขออภัยนะครับ หรือว่าคำเว้าใดผมเว้ารุนแรงไปอาจจะบ่เข้าหูก็ ขอโทษขออภัยไว้นะครับ แต่ว่าก็ให้ ขอแชร์หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจนะครับเด้อก็คือ ID LINE กับเบอร์โทรนะครับ 089 241 5274 หรือสามารถแอดไลน์มาโทรมา ถามก็ได้นะครับผมคุยนำได้นะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ